สวัสดีครับผม auy Tanavin นะครับ ในเรื่องการเตะเปิดท้ายนะครับหลายๆคนเนี่ยเตะไม่ขึ้นที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยเตะขึ้นแล้วง่ายมากเลยครับแต่ต้องเตะให้ถูกวิธีนะครับ การเตะ ลูกค้าเตะหลายแบบครับบางคน ปึ๊บ เซ็นเซอร์ไม่จับนะครับบางคนกวาดครับ เซ็นเซอร์ไม่จับหรือหลายๆคนเตะผิดตำแหน่งครับเซ็นเซอร์จับไม่ได้นะครับทีนี้ตำแหน่งของเซ็นเซอร์เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน ตามผมมาครับ อยู่ตรงนี้ครับ ผมจะเตะให้ดูนะครับ ปิดแล้วครับ ง่ายๆครับถ้าเตะให้ถูกวิธีนะครับแต่เงื่อนไขในการเตะเปิดท้ายของเจ้า Legender คันนี้นะครับหนึ่ง ย้ำนะครับหนึ่ง รถต้องล็อกอยู่ครับถ้ารถไม่ล็อกเตะไม่ขึ้นครับ เห็นไหมครับรถไม่ล็อกเตะแล้วไม่ขึ้นครับ สอง รถล็อกครับ แต่กุญแจไม่ได้อยู่ที่ตัวนะครับขออนุญาตครับ เตะยังไงก็ไม่ขึ้นครับ สามมีกุญแจอยู่กับตัวก็จริง เตะถูกตำแหน่งเซ็นเซอร์ก็จริงครับ แต่อยู่ใกล้รถจนเกินไป ดังตืดครับแต่ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อีกรอบครับ ไม่ขึ้นครับแล้วเตะยังไงให้ขึ้นขออนุญาตครับ เตะครับพอดังแล้วถอยออกมาจากรถครับเห็นไหมฮะ ย้ำอีกทีนะครับการเตะเปิดหนึ่งรถต้องล็อกอยู่ครับสองลูกค้าจะต้องมีรีโมท อยู่กับตัวนะครับสามเตะแล้วให้ถอยออกมาสักสองก้าวจากท้ายรถนะครับเซ็นเซอร์จะเปิดทีนี้ในกรณีที่เราต้องเตะปิดเนี่ยครับทำได้ไหมทำได้ครับไม่มีกุญแจก็ทำได้ ไม่มีกุญแจนะครับเตะได้ครับเตะให้ตรงจุดครับ เห็นไหมครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว ย้ำถ้าเตะปิดนะครับ ไม่ต้องมีกุญแจก็ได้ แต่การเตะเปิด หนึ่ง ต้องมีกุญแจ สอง รถต้องล็อกอยู่ครับ สาม เตะแล้วต้องถอยออกจากรถนะฮะ และอีกหนึ่งสิ่งครับ ที่ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยทราบ การเตะเปิดท้ายนะครับ ไม่ใช่เตะแล้วถอยเท้าออกเลยนะครับ ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิครับ ย้ำนะครับ ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วเซ็นเซอร์จะทำงาน ขออนุญาต test ครับ เตะเลย ไม่ทำครับ เตะเลย ไม่ทำครับ แต่ถ้ายกค้างครับ หนึ่งถึงสอง วิ เห็นไหมครับ เปิดแล้วครับ เตะ สิบ ครั้งก็ขึ้น สิบ ครั้งครับ ถ้าทำถูกวิธี อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ เตะง่ายนิดเดียวฮะ ไม่ยากเลย เตะให้ถูกวิธีนะครับพี่ๆ ส่วนพี่ๆที่ใช้ Legender อยู่แล้วเนี่ย หรือใช้ Fortuner เองก็ดีนะครับ สอบถามอุปกรณ์การใช้งานตัวอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ สุดท้ายผมรบกวน Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเทคนิคการใช้งานต่างๆของรถยนต์นะครับ วิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆมาให้พี่ๆอีกครับ สำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ สวัสดีครับ